สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง search นะคะ
ผมนายสุทธิพร สุขเวชครับ
ดิฉันนางสาววิยดาจันทอง นางสาวฝนทิพย์นันทราค่ะ
นางสาวนิรมนไร้เสียงค่ะ
ไร้เสียง
นางสาววชยามณีรัตน์ค่ะ
อะไร คนเราต้องแบบ นะให้โอกาสซึ่งกันและกัน
แบบที่หนึ่งนะคะ การค้นหาข้อมูลแบบเรียงลำดับค่ะ Sequential Search นะคะ เป็นวิธีการค้นหาข้อมูลที่ง่ายที่สุดค่ะ โดยการค้นหาข้อมูลที่มีลักษณะการทำงานอย่างมีระดับขั้นตอนนะคะ การค้นหาข้อมูลในกรณีที่ดีที่สุดนะคะ คือ ที่ต้องการหาอยู่ที่ตัวแรก คือเราเปรียบเทียบ ได้หนึ่งครั้งนะคะ คือถ้า key ที่เราต้องการหาในกรณีแรกคือ key อยู่ตัวแรก เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้แค่ครั้งหนึ่งก็คือ เจอเลยตัวแรกเข้าใจไหมคะ
ไม่เข้าใจ ทีแรกอ่ะสามอ่ะ
ค่ะ
แล้วไง
ถ้าเราค้นหาสามนะคะเราก็เปรียบเทียบแค่หนึ่งครั้ง ก็จะเจอสามเลย เป็นกรณีที่ดีที่สุด ส่วนกรณีที่สองคือ เราหา key ที่อยู่ปลายแถวคือ8นะคะ เราก็ต้องทำการ เปรียบเทียบทั้งหมด5ครั้งคือถ้าเกิดว่าข้อมูลคือข้อมูล
เข้ามา
เข้ามา
ไม่ใช่เลย ก็สุดท้าย
ใช่5ครั้ง คือข้อมูลเข้ามากี่ตัวเราก็เปรียบเทียบเท่ากับตัวของข้อมูลค่ะ อันนี้ข้อมูลมี5ตัวแล้วก็เปรียบเทียบทั้งหมด5ครั้ง เพื่อให้ได้คีย์ ตัวที่อยู่ปลายแถวก็คือ8นะคะ คือกรณี
ที่ทำให้
เลวร้ายที่สุด
เลวร้าย
ส่วนอีกกรณีนะคะ คือกรณีสุดท้ายก็คือกรณีเฉลี่ยทั่วไปคือ หา key ที่สมมติเราต้องการหา key ที่อยู่ตรงกลางเราก็เอา key ทั้งหมด มาหาร2นะคะ ก็จะได้ key ที่เราต้องการคือ5ค่ะ ข้อดีของการค้นหาแบบ Sequential Search คือตารางที่ใช้เป็นตาราง
นี่ ตารางอะไร
ก็คือการข้อดีของแบบนี้นะคะ ก็คือจะเห็นว่าข้อมูลแต่ละตัวไม่ต้องมีการเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก ก็คือถ้าข้อมูลมายังไงเราก็สามารถที่จะค้นหาแบบนั้นได้เลยค่ะ มันเป็นข้อดีของมันทำให้สะดวก
วิธีการเนี้ย เราจะรู้ว่า ตัวต้นหรือตัวปลาย ดีเร็วยังไงอะเราใช้ตัวอะไรเป็นตัวตัดสิน ตัวต้นทำไมสมมติตัวต้นที่เราจะหาเกิดไม่ใช่3เนี่ยเป็น7เนี้ย เราก็รู้ว่าทำไมใช้2ครั้ง ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตัวที่เราหาเนี่ยเป็นตัว5ใช้3ครั้ง และอันไหนที่เป็นตัวเปรียบเทียบว่ามันเป็นตัวที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยที่เธอบอกว่าเป็นตัวต้นเนี่ยเป็นตัวดีที่สุดเนี่ย คำว่าค้นหาตามลำดับก็คือไล่เรียงไปเลยโดยไม่ต้องคำนึงว่าตัวไหนเป็นตัว อะไรน้อยตัวมาก แต่ว่าเราเริ่มตั้งแต่ตัวแรกไปเลย ถ้าไปชนตัวแรกเนี่ยแล้วสิ่งคือใช่เนี่ย แสดงว่า
ดีที่สุด
ดีที่สุด
ดีที่สุด มันไว
ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะ
หาเรื่อยๆเรียงไป7 5 6
ไม่ดีที่สุดใช่ไหมตัวต้นอ่ะ ก็คือตัวที่ใกล้ที่สุดก็ดีที่สุด ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
เอาเพื่อนเข้าใจไหม เอา
ถ้าเป็นตัวสุดท้ายก็แย่ที่สุด
แย่ที่สุดเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการหา
จำนวนครั้งในการค้นหา
มาก
นานมากที่สุด
ใช้เวลานาน ดังนั้นการหาแบบ sequential ไม่ต้องคำนึงถึง
การเรียงลำดับ
การเรียน
ไม่ต้องคำนึงถึงการเรียงลำดับ
แล้วไงอ่ะ อะไรวะนะพูดอะไรขึ้นมาวะเนี่ย
เข้ามา
เข้ามาเจออะไรปะทะถ้าใช่ก็ใช่